อัปเดตมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยห้าสิบสี่ เปิดฉากสงครามแล้วศัตรูใช้ไพ่ตายที่ต้องอึ้งหัวหน้าหน่วยหนึ่งคนโดนเล่นแล้วจะถึงตายหรือเปล่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับการอัปเดตของมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยคือเปิดฉากนะครับผมวันพิพากษาและเรียบร้อยลูเซียสเนี่ยขนกำลังกันมาอย่างเต็มที่แต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยก่อนอื่นเลยต้องขอฝากแฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งเปิดมานะครับในตอนนี้เนี่ยจะเขียนว่าวันพิพากษาซึ่งก็ได้มีระบุออกมาว่าวันพิพากษาเนี่ยมาถึงแล้วลูเซียสเนี่ยก็ได้มีการพูดออกมานะครับว่าเราเนี่ยมาเริ่มต้นก้าวแรกสู่สันติภาพของโลกใหม่กันเถอะทุกคนในขณะที่เขากำลังก้าวไปพร้อมกับพลาดินบางส่วนของเขานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าอาณาจักรโคเวอร์เองเนี่ยก็เตรียมพร้อมรบแล้วเช่นเดียวกันเพราะว่าอัศวินเวทมนต์ทุกคนเนี่ยกำลังรออยู่เลยรวมถึงตัวยูโนแล้วก็พวกหัวหน้าหน่วยด้วยในขณะเดียวกันนะครับยามิแล้วก็ตัวของชาลอตเนี่ยมีการคุยกันในตอนนี้นะครับชาลอตเองเนี่ยเขาได้พูดออกมานะครับว่าเขาเนี่ยขอโทษที่หลบหน้ายามิในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาและได้บอกว่าเธอเนี่ยจะสู้อยู่ในสมรภูมินี้ด้วยนะครับไม่มีความรู้สึกส่วนตัวอะไรทั้งนั้นนะครับและตัวของชาลอตเองเนี่ยจะทำในสิ่งที่จะต้องทำนะครับยามิเนี่ยพูดติดตลกนิดนึงนะครับผมมาแนวตลกแล้วอ่ะว่าไม่มีใครเป็นห่วงตัวของชาลอตอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีใครเรียกชาลอตว่าเจ้าหญิงหนามเหมือนในอดีตแล้วยามิเนี่ยบอกชาลอตว่าเมื่อการต่อสู้นี้จบลงในเมื่อเธอไม่สามารถที่จะถือเครื่องดื่มได้แล้วงั้นเราเนี่ยก็ออกไปดื่มชากันหน่อยเถอะนะชาลอตต่อมายามิเนี่ยก็ได้พูดส่งท้ายว่าฉันเนี่ยมีบางอย่างที่อยากจะบอกให้เธอได้รู้เอาไว้ซึ่งจะเป็นการสารภาพรักของยามิหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูกันสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่การเตรียมตัวของอาณาจักรโคเวอร์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการอพยพนะครับประชาชนบางส่วนเนี่ยออกจากอาณาจักรแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเสริมความแข็งแกร่งนะครับผมในพรมแดนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมแดนที่อยู่ใกล้กับอาณาจักรสเปซนะครับผมแล้วก็พรมแดนที่อยู่ใกล้กับอาณาจักรฮาร์ดเนี่ยก็ได้มีการเสริมแล้วเพราะว่าพวกอาณาจักรฮาร์ดแล้วก็สเปซเนี่ยมาช่วยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันมีรูปออกมาให้เราดูด้วยนะครับว่าตัวของหัวหน้าหน่วยเนี่ยมารวมตัวกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยยังคงเอาภาพขึ้นให้ดูไม่ได้นะครับผมแต่ตัวเต็มมาเนี่ยสนุกแน่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยตัดมาอีกรอบหนึ่งแจ็คเนี่ยกำลังพึมพำกับตัวเองนะครับเกี่ยวกับการฟันศัตรูนะครับผมอย่างเคยและในนาทีนั้นนะครับลูเซียสเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาพอดีคนที่ดูเหมือนกับนักนะครับผมมาถึงแต่แจ็คเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ย แกเนี่ยมาสายไปหรือเปล่านะจากนั้นนะครับก็จะได้รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่นักนะครับแต่จะเป็นตัวของมอร์แกนซึ่งเป็นพาลาดินนะครับแจ็คเนี่ยถึงกับสูญเสียสติ และก็เผยจุดอ่อนนะครับจนกระทั่งโดนตัวของมอร์แกนเนี่ยโจมตีและแจ็คเองเนี่ยก็สูญเสียแขนหนึ่งข้างนะครับและตรงท้องหรือว่าตรงหน้าท้องเนี่ยก็มีรูขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งโดนลำแสงของมอร์แกนนะครับและก็เขาของมอร์แกนในรูปแบบพาลาดินเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนกับลูซิเฟกัสเลยนะครับซึ่งเป็นปีศาจที่พวกตัวของนักเนี่ยเคยที่จะสิงสู่ด้วยนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าภาพเนี่ยตัดมาที่ยามิตกใจมากเมื่อเห็นมอร์แกนนะครับซึ่งมอร์แกนเนี่ยเขาก็ได้ทักทายยามินะครับว่า ยามินานแค่ไหนกันแล้วนะที่เราเนี่ยไม่ได้เจอกันยามิเนี่ยถึงกับตกใจนะครับบุหรี่เนี่ยร่วงออกจากปากเลยทีเดียวและแสงเนี่ยก็สะท้อนกับท้องฟ้านะครับมีเมฆมากมายเด็กที่ไม่รู้เรื่องนะครับผมของอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยก็พูดออกมาว่านางฟ้าเมื่อลูเซียสเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาบนนั้นนะครับและลูเซียสเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่างั้นเรามาเริ่มสร้างความสุขให้กับโลกใบนี้กันเถอะซึ่งต่อมานะครับผมเนี่ยจะอธิบายเกี่ยวกับพาลาดินที่ปรากฏมาในตอนนี้นะครับคือหนึ่งเลยเนี่ยจะมีทางด้านตัวของมอร์แกนใช่ไหมที่เป็นน้องชายฝาแฝดของนักนะครับแล้วก็สองเนี่ยจะเป็นทางด้านตัวของมอริสนะครับผมที่เป็นนักวิจัยที่ช่วยพวก Dark Triad นะครับก็มาเป็นพาลาดินด้วยนะแล้วก็สามเลยเนี่ยจะเป็นทางด้านตัวของอาเชียนะครับซิวาแม่ของพวกโนเอลหรือว่าแม่ของพวกโนเซลนั่นเองนะครับก็ได้โผล่ออกมาด้วยนะแต่หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยโนเอลหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนกันมากเลยนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยคิดว่าเป็นตัวของอาเซียอยู่แล้วแหละเพราะไม่ได้คิดว่าเป็นโนเอลอยู่แล้วนะครับเพราะมีความมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะถ้าเราสังเกตตอนที่ตัวของแอสตาเนี่ยพ่ายแพ้นะครับแล้วก็ตัวลูเซียสเนี่ยกำลังจะหนีไปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกหัวหน้าหน่วยเนี่ยกำลังไปใช่ไหมเราจะเห็นว่าตอนที่ สามร้อยสามสิบหก เนี่ยจะเป็นพวกโนเอลนะครับแล้วก็มิโมซาเนโรเนี่ยยังมีการคุยกับหัวหน้าหน่วยอยู่เลยนะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยยูโน่ก็เพิ่งกลับมาใช่ไหมก็จะเป็นสถานการณ์หลังจากที่แอสตานั้นเนี่ยโดนโจมตีและถูกส่งไปประเทศฮิโนคุนิแล้วนะครับซึ่งเนี่ยแหละคือข้อชัดเจนที่ว่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่โนเอลอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าถามว่ามั่นใจขนาดนั้นไหมต้องบอกว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันยังมีจุดที่แอบคิดได้ว่าเฮ้ยอาจจะเป็นโนเอลหรือเปล่าตรงที่ว่าเพราะตอนที่หน่วยกระทิงดำเนี่ยเริ่มที่จะออกไปตามหาแอสตาเนี่ยมันไม่มีโนเอลแล้วก็เนโรอยู่ในทีมที่จะไปตามหาแอสตาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยยังแบบว่าละไว้ก่อนนะครับมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าความเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่เรื่องที่ไม่ใช่ตัวของโนเอลเนี่ยผมให้ประมาณ เก้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ที่ว่าจะเป็นตัวของอาเซียแม่ของเขานะครับแต่แค่อาเซียเนี่ยคือมันก็ทำให้พวกหน่วยอินซีสีน้ำเงินเนี่ยผวาได้แล้วนะครับเพราะว่าอาเซียเองเนี่ยก็เป็นแม่ใช่ไหมแล้วก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงที่แกร่งมากๆนะครับขนาดเจเมริโอเลโอนาเวอร์บิเลียมเนี่ยยังบอกเลยนะครับว่าเขาไม่เคยชนะตัวของอาเซียได้เลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการฝึกซ้อมก็ตามนะครับแต่ก็ไม่เคยชนะได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทางด้านตัวของมอร์แกนที่เป็นเพื่อนในรุ่นเดียวกับพวกยามินะครับก็เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งเทียบเท่าพวกยามิหรือว่าพวกตัวของนักเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อยู่หน่วยเดียวกับยามิด้วยคือหน่วยกวางสีน้ำเงินใช่ไหมก็อยู่กับพวกวิลเลียมเนี้ยคิดว่าฝีมือเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับไม่งั้นเนี่ยคงเป็นเพื่อนกับพวกยามิไม่ไหวหรอกนะครับและคิดว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนะครับเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าอัศวินเวทมนต์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวของมอร์แกนก็เลยคิดว่าสองคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นไพ่ตายที่สุดยอดของตัวลูเซียแล้วนะครับที่พกมาในวันพิพากษานี้ด้วยนะครับเพราะว่าได้สองคนนี้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้ทั้งหน่วยอัศวินเวทมนต์อินทรีสีน้ำเงินเนี่ยผวานะครับแล้วก็ตัวเจเมริโอเลโอนาเองเนี่ยก็ตกใจเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการทำลายนะครับผมจิตใจก็แล้วกันเพราะว่าเป็นแม่ของพวกโนเซลใช่ไหมมันก็ต้องมีลังเลมั้งแหละการที่จะโจมตีใส่ตัวของอาเซียนะครับรวมถึงทางด้านมอร์แกนเองเนี่ยยามิเองก็ต้องมีลังเลแหละว่าเฮ้ยมันเป็นเพื่อนชนะแล้วก็ตอนมันเสียชีวิตเนี่ยยามิเองก็เสียใจพอสมควรนะครับก็อาจจะแบบว่าทำร้ายกันทางจิตใจได้บ้างนะครับประเด็นหลักคือตัวของแอสตาเนี่ยจะทันไหมนะครับสงครามเริ่มไปแล้วแล้วก็หัวหน้าหน่วยแจ็คเดอะริปเปอร์ของเราหรือว่าหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนเขียวเนี่ยโดนเล่นซะตัวพุนไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าแอสตาเนี่ยจะมาทันก่อนที่ตัวของแจ็คจะโดนหนักกว่านี้หรือเปล่าและแจ็คเองเนี่ยอย่างที่ผมตั้ง headline ไปว่าจะถึงตายไหมเพราะว่าเป็นรูขนาดใหญ่มากนะครับแขนเนี่ยก็ถูกตัดขาดไปนะครับแผลเนี่ยเรียกได้ว่าฉกาจฉกรรจ์มากนะครับสำหรับแจ็คซึ่งสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ตั้งคำถามไว้แบบนี้ก็แล้วกันว่าเพื่อนๆคิดว่าแจ็คจะรอดกันไหมถ้าคิดว่ารอดก็เม้นมานะครับแล้วก็ถ้าคิดไม่รอดก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ไปเว้ย